ขลุ่ยไทย เอามา บรรเลงเล่นเพลงสากลได้หรือไม่ ได้ครับ แต่ มีข้อแม้นะครับว่าในการที่เราจะเอาขลุ่ยไทยนะฮะ เนื้อเสียงแบบไทยๆมาเล่นเพลงแนวสากลนั้น เราจะต้อง ปรับลีลา ปรับสำเนียง ให้เป็นแบบสากลครับ อย่าเอามาเล่นแบบ ลีลาแบบไทยๆ เพราะฟังดูแล้วมันจะ ไม่ค่อย จะไม่ค่อยแมทกันเลยนะฮะ จะไม่ค่อยแมทกันเลย มันฟังแล้วขัดขัดเขินเขินนะครับ เป็นการเล่นดนตรีที่ไม่ถูกต้อง เหมือนกับเล่นดนตรีไม่เป็นนะฮะ ฉะนั้นวันนี้ผมเลยมีข้อแนะนำนะครับ มีข้อแนะนำสำหรับมิตรรักนักขลุ่ยนะครับ ที่อยากนำ ขลุ่ยไทย มาเล่นแนวสากล เพลงอะไรก็ได้เล่นได้ครับ แต่ว่าข้อสำคัญก็คือ อย่าเอาเทคนิค ลีลาแบบไทยๆมาใส่ในเพลงแนวในเพลงสากลนะครับ อย่างเช่น เทคนิคการโพลงนิ้ว ผมยกตัวอย่างเพลง Yesterday One More นะครับ หลายคนก็ ชอบจะเล่นอย่างนี้นะฮะ ประการที่สองนะครับ ข้อผิดพลาดอันที่สองที่ผม ได้ยินบ่อยนะครับ ก็คือ จะใส่สำเนียงแบบแบบนี้ นะฮะ นี่คือประการที่สองที่ หลายคนชอบ เล่นผิดกันนะฮะ แล้วก็ประการที่สาม ชอบเล่น ติดนิสัยแบบเล่นแบบไทยๆ ก็คือเวลาขึ้นเสียงสูงนะฮะ ชอบลงต่ำ แทนที่จะขึ้นไปให้สุดนะฮะ อย่างเพลง Yesterday One More เมื่อกี้ที่ผมยกตัวอย่างมานะฮะ เพลงนี้ master key หรือคีย์ต้นฉบับ เป็นคีย์ F นะฮะ เป็นคีย์ F ก็ต้องขึ้นที่ตัวฟานะครับ ฟา ฟา ซอล ลา เมื่อกี้เป็นช่วงที่มีทำนองที่จะต้องขึ้นเสียงสูงก็คือตัวลาในออกเทปที่สอง แต่หลายคนชอบไปเป่าอย่างนี้ แทนที่จะขึ้นไปเสียงสูง คุณกลับลงต่ำลงมา ซึ่งฟังแล้วมันเหมือนกับ อารมณ์มันสะดุดเลยครับ อารมณ์มันจะสะดุดเลยนะฮะ นี่คือข้อผิดพลาดนะครับที่หลายคนมักจะชอบเล่นกันแบบนี้นะฮะ ก็มีข้อแนะนำครับ แล้วก็อีกอ่ะเดี๋ยวเน้นย้ำเน้นย้ำตรงประเด็นตรงเรื่องเรื่องการที่ว่า เอ่อ เอาทำนองเสียงสูงมาเล่นเป็นเสียงต่ำ บางคนหนักยิ่งไปกว่านั้นครับ ก็คือทำนองเสียงต่ำคุณเล่นไม่ได้ คุณก็กลับมาเล่นเป็นแนวเสียงสูง อ่า เดี๋ยวยกตัวอย่างเพลง เพลงอีฟฮะ เพลงอีฟ ที่หลายคนเวลาลงเสียงต่ำเล่นต่ำไม่ได้ก็มาเล่นเป็นแนวเสียงสูง ไอ้ทำนองที่จะต้องเสียงสูง คุณเล่นไม่ได้ คุณกลับลงต่ำนะฮะ อ่า ยกตัวอย่างเพลง เพลงอีฟนะครับเมื่อกี้เสียงต่ำ หลายคนชอบไปเล่นอย่างนี้ ซึ่งทำนองกระโดดไปกระโดดมา ซึ่งฟังไม่ละ ฟัง ฟังไม่ ไม่มีความไพเราะเลยนะครับ แล้วก็ไม่ถูกต้องด้วยนะครับนี่เป็นเรื่องที่จะมาให้คำแนะนำนะครับ สำหรับมิตรรักนักขลุ่ย ว่าถ้าเราจะเอาขลุ่ยไทยมาเล่นเพลงสากล เราก็ต้องปรับลีลา เทคนิคทุกอย่างต้องให้มีความเป็นสากลนะครับ ทำนองสูงก็ต้องขึ้นสูง เวลา ทำนองที่จะต้องลงเสียงต่ำ คุณก็ต้องลงต่ำนะฮะ ไม่ใช่กระโดดไปกระโดดมานะฮะลงต่ำก็พอลงลงไม่ได้ คุณก็มาเล่นเป็นแนวเสียงสูง ไอ้ทำนองที่จะต้องเป็นเสียงสูง คุณกลับลงต่ำ ถ้าใครยัง ยัง ยังทำอยู่นะครับ ถือว่าคุณก็ประสบการณ์ทางดนตรีของคุณ คุณจะไม่ ไม่พัฒนาขึ้นเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะเล่นไปกี่อีกกี่สิบปีข้างหน้า ฝีมือคุณของ ของคุณก็จะไม่ดีขึ้นนะฮะ ถ้าคุณยังเล่นดนตรีแบบนี้นะครับก็ผม ก็อยากให้คำแนะนำนะครับ ให้คำแนะนำด้วยความ ด้วยความสุ สุจริตใจครับ ไม่ได้ไม่ได้จะตำหนิใครนะครับ แต่ว่าเป็นการเป็นข้อแนะนำจากที่ผมได้ยินแล้วแล้วก็ตั้งข้อสังเกตมาว่าเออหลายคนเวลาเล่นเพลงสากล ก็ชอบ เอายังเป่ามาเป่าลีลาแบบไทยๆอยู่ครับ